สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ วันนี้นุ้ยเพิ่งได้ตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มานะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Sabye D Fiber นะคะ Sabye D Fiber ตัวนี้เป็น คล้ายๆดีท็อกนะคะดีท็อกลำไส้ใครที่มีปัญหาท้องผูกขับถ่ายไม่เป็นเวลาอะไรพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวจะลอง ทานดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่เพิ่งจะได้มานะคะ ก็เพิ่งจะได้มาก็เลยจะมาลองทานดูลองชมดูว่าสีเขาเป็นแบบไหนรสชาติเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะหนึ่งตรงนี้ค่ะหนึ่งกล่องจะมีอยู่10ซองนะคะหนึ่งกล่องมี10ซอง เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าสีของ Sabye D Fiber เป็นแบบไหนเนาะ อันนี้ใช้ชงได้ น้ำอุณหภูมิปกติเลยนะคะจะใครชอบน้ำเย็นก็ชงน้ำเย็นใครชอบน้ำธรรมดาก็ชงน้ำธรรมดานะคะ ดูนะคะว่าจะละลายง่ายไหมฉีกซองเลยนะคะ ฉีกซองแล้วก็ผสมน้ำ เทลงไปเลยเนาะเดี๋ยว เทยากนิดนึง ไม่มีกรรไกร โอเค โอ้กลิ่นหอม จังเลย หอมมาก สีเป็นแบบนี้นะคะ สีเป็นแบบนี้ ดูนะคะการละลายของเขาเป็นไฟเบอร์เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะความเข้มข้น ละลายง่ายนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวมาชิมดูรสชาติเป็นยังไงนะคะ กลิ่นหอมนะคะกลิ่นเขาจะเป็นแบบออกพวกบลูเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลิ่นพวกบลูเบอรี่กลิ่น บลูเบอรี่พวกองุ่นสีม่วงอ่ะกลิ่นนะคล้ายๆแบบนั้นเดี๋ยวลองดูรสชาติสิ อร่อยค่ะ อร่อย เดี๋ยวกินทั้งแก้วนี้เลย เดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะขับถ่ายง่ายหรือจะเป็นยังไงไหมเนาะ อร่อย อร่อยมากเลยกินง่ายนะคะ เคยกินปกติเคยกินพวก ดีท็อกอะไรพวกนี้ค่ะก่อนหน้านี้บางอันนะบางยี่ห้อค่ะ กินหรือรสชาติบางอย่างจะเฝื่อนมากบางอย่างก็จะออกเปรี้ยวออกอีกแบบไปเลยแต่ตัวนี้อันนี้หอมแล้วก็อร่อยค่ะกินง่าย หมดแล้วสำคัญนะคะ การกินไฟเบอร์ดีท็อกพวกนี้ค่ะกินเนื่องจากว่ามันเป็นไฟเบอร์แห้งเนาะ หลังจากที่เรากินที่เราผสมน้ำชงไปแล้วค่ะเราต้องดื่มน้ำตามอีก1แก้วนะคะอย่างน้อยๆหนึ่งต้องดื่มน้ำตาม1แก้วเพื่อที่จะป้องกันการที่ว่าพวกไฟเบอร์อะไรพวกนี้ค่ะมันจะไป ดูดซึมน้ำในร่างกายเราหรือว่าไปอุดตันทำให้ลำไส้เราอุดตันทำให้มันบางคนนะแทนที่จะขับถ่ายก็จะขับถ่ายยากถ้าเรากินแค่ตัวไฟเบอร์ที่เราผสมในแก้วค่ะแค่กินแค่นั้นถ้าเราไม่ดื่มน้ำตามนะคะดังนั้นเราต้องหลังจากกินแล้วเราก็ควรจะดื่มน้ำตามอีกประมาณ1แก้วนะคะอย่างน้อยเนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้กันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะจะเข้าห้องน้ำดีไหมจะ ไหลลื่นดีไหมนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเพิ่งจะออกไปส่งของมานะคะ จะมา เล่าให้ฟังนะคะหลังจากที่เมื่อคืนนะคะ ได้กินตัว Sabye D Fiber ไปนะคะ1ซองซองแรกนะคะกินตอนประมาณตี 3กว่าเนาะ ตี 3กว่ากินแล้วทีนี้ก็นอนหลับดีค่ะยอมรับว่านอนหลับดีนะคะตื่นขึ้นมา ประมาณ 10 โมง 10 โมงกว่าเนาะ ก็วันนี้วันพระเนาะก็ไหว้พระทำกิจกรรมอะไรปกติแล้วก็เริ่มรู้สึกปวดท้องประมาณเที่ยงค่ะประมาณเที่ยง ปวดท้องผ่านมาหลังจากกินตี 3เนาะตี 4 5 6 7 8 9 10 11ก็ประมาณนับรวมๆก็ประมาณ8ชั่วโมงเนาะ8ชั่วโมงนะคะ เริ่มรู้สึกปวดท้องเข้าห้องน้ำประมาณเที่ยงนะคะก็ จากที่ไม่ได้ขับถ่ายก่อนหน้านั้น2 วัน 2 วันนะคะก็ออกมาค่ะออกมาแบบ แรกๆก็สีคล้ำหน่อย จากนั้นก็สีฟูดีค่ะหลังนี่มันเหมือนมันออกมาหมดอะค่ะตอนก็ไม่ได้รู้สึกปวดบิดอะไรนะคะถ่ายง่ายไม่รู้สึกปวดบิดอะไรนะคะและตอนนี้ค่ะก็เป็นเวลา หลังจากที่ไปทำธุระมาเสร็จตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง บ่ายโมงตรงนะคะไม่รู้ว่าจะเดินถึงกลับถึงห้องไหมเพราะตอนนี้เริ่มรู้สึกปวดท้องอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วละลอกนึงนะคะเราต้องรีบกลับนะคะ จะลองดูซิว่าจะ กี่รอบนะคะแต่ก็คือมันไม่ได้รู้สึกปวดบิดท้องนะคะแต่มันรู้สึกเหมือนมันอยากเข้าห้องน้ำอะค่ะ ตอนนี้จะต้องรีบกลับเข้าบ้านไปเอาออกอีกรอบนึงเนาะโอเคแต่แล้วก็ถ้าใครที่คิดอยู่ลองขับถ่ายยากท้องผูกอะไรพวกนี้ค่ะลองไปหามาทานดูนะคะ Sabye D Fiber นะเดี๋ยววันนี้จะไป ต้องไปเข้าห้องน้ำอีกรอบหนึ่ง <laughs> รู้สึกว่าอ๋อสงสัยจะต้องพุงยุบแน่ๆเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ